การละครั้งหนึ่ง มีจระเข้ตัวใหญ่ชื่อ เจ้าคลั่ง มันเป็นจระเข้ที่ทั้งฉลาดและเจ้าเล่ห์ มันชอบอวดว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุดในแม่น้ำ ไม่ว่าปลาตัวไหน วัวควายตัวใดที่มาใกล้ฝั่ง มันจะกระโจนงับทันที จนสัตว์ทั้งหลายต่างพากันหวาดกลัว วันหนึ่ง เจ้าคลั่งเห็นเต่าตัวหนึ่งชื่อ เจ้าธรรมกำลังค่อยๆเดินไปกินพืชน้ำริมตลิ่ง มันคิดในใจว่า เต่านี่เชื่องช้า ถ้าหลอกมันดีๆ เราอาจจะได้กินง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียแรงไล่ล่า เจ้าคลั่งแซงทำเสียงอ่อนโยน สวัสดีเจ้าเต่า ข้าเห็นเจ้ามาที่นี่ทุกวันเจ้าคงเหงาน่าดู ข้าขอเป็นเพื่อนเจ้าได้ไหม เจ้าทำมองขึ้นมาพลางยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า เจ้าเป็นจระเข้ ข้าเป็นเต่า ธรรมชาติของเราต่างกัน จะเป็นเพื่อนกันได้หรือ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เจ้าคลั่งแซงทำเป็นใจดี ข้ารู้ว่าที่อีกฝั่งของแม่น้ำมีแอ่งน้ำใสสะอาด และมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ถ้าเจ้ายอมขึ้นหลังข้า ข้าจะพาเจ้าไป เต่าทำรู้ทันทีว่านี่คือแผนหลอกล่อ แต่แทนที่จะปฏิเสธทันที เขากลับใช้ปัญญาและสติในการตอบโต้ ถ้าอย่างนั้นก็ดีสิ เต่าทำพูดพลางปีนขึ้นหลังเจ้าคลั่ง เจ้าคลั่งยิ้มกริ่มในใจ ฮ่าฮ่าเจ้าจะกลายเป็นมื้ออร่อยของข้าแน่ แล้วมันก็ดำน้ำลงไป เมื่อถึงกลางแม่น้ำ เจ้าคลั่งหัวเราะออกมา เจ้าเต่าเอ๋ย เจ้านี่ช่างโง่จริงๆ ข้าหลอกเจ้าออกมากลางน้ำได้สำเร็จ ทีนี้ข้าจะกินเจ้าซะ เต่าทำไม่ได้ตื่นตระหนก มันพูดอย่างใจเย็นว่า ข้าเข้าใจว่าเจ้าจะกินเนื้อข้าเป็นอาหาร แต่เจ้าคิดให้ดี เปลือกข้านั้นแข็ง เจ้าจะเคี้ยวข้าได้หรือ เจ้าคลั่งนิ่งไป คิดตามที่เต่าพูด จริงสิ ถ้าข้ากัดลงไปฟันข้าอาจจะหักก็ได้ ถ้าเจ้าอยากกินข้าจริงๆ ข้ามีข้อเสนอ เต่าทำพูดต่อ เปลือกของข้าสามารถถอดออกได้ ถ้าเจ้ายอมพาข้ากลับขึ้นฝั่ง ข้าจะถอดเปลือกออกให้ แล้วเจ้าค่อยกินข้า เจ้าคลั่งตาเป็นประกาย รีบว่ายกลับไปที่ริมฝั่งโดยไม่ทันคิดอะไรเลย พอถึงริมฝั่ง เต่าทำรีบกระโดดลงจากหลังจระเข้และวิ่งหนีเข้าพุ่มไม้ พร้อมกับหัวเราะเบาๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าน่าจะใช้สมองให้มากกว่านี้นะ เจ้าคลั่งโกรธมาก มันพุ่งตามไปแต่เต่าทำก็เข้าไปซ่อนในโพรง จนสุดท้ายเจ้าคลั่งทำอะไรไม่ได้ ข้อคิดธรรมะ ในชีวิตจริง เราควรมีสติและปัญญาในการเผชิญกับปัญหา อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ เพราะสิ่งที่ดูดีอาจมีเจตนาแอบแฝง